สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ RoM นะครับ Ragnarok Mobile นะ Eternal Love นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Stalker นะครับ หรือคลาสต่อมาของ Rogue นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงสาย ที เอส นะครับ ที่ถ้าเป็นก็เรียก Triangle Shot นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เล่น Rogue ส่วนมากก็จะเรียกกันว่าสาย ที เอส นะ เพราะว่าจะเข้าใจง่ายกว่าเป็นสายธนูนะครับ สายธนูถูกแบ่งออกเป็นสองสายหลักๆนะครับ ก็มีสาย ADL ครับ แล้วก็สาย ที เอส เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสาย skill เอ่อความแตกต่างระหว่างสาย ADL กับสาย skill ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดอย่างแรกคือ status นะครับ status ADL ย่อมา ADL ที่ตัวย่อของมันที่เขาเรียกกันก็คือ Agi Dex Luck นะครับ นี่คือคำว่า ADL ที่เขาเรียกกันในเกมเกมนี้นะครับ เอ่อถามว่าสายไหนฟาร์มดีกว่า สายในแน่ของสาย เอ่อ ถ้าเป็นสาย ADL เนี่ย ส่วนมากสาม skill นี้จะเต็มนะครับ เพราะว่าไอ้ skill เนี้ยจะมาใช้ skill นี้นะครับ Finisher เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถ้าอัพ skill นี้เต็มด้วยไอ้นี่ก็จะได้เงินเยอะด้วย แต่ว่าเพราะว่าการยิงธรรมดามีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือมีโอกาสทำให้ของตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ใช้ได้ดีทีเดียว แต่อันนี้ skill นี้สาย ที เอส ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่า skill เนี้ยจะใช้ได้เฉพาะสาย ADL ซึ่งเป็นการโจมตีปกตินะครับ เขาจะเขียนอยู่เนี่ยเมื่อเนี่ยทำการโจมตีปกตินะครับ และสาย ADL ก็จะมีอีกดีอย่างหนึ่งคือ skill นี้ครับที่น่าสนใจ ก็คือเมื่อโจมตีปกติเหมือนกันมีโอกาสติด double stun นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่โอเค แต่ว่าด้วยความที่ผมเล่นสาย ที เอส นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่อัพเลเวลยี่สิบเต็มๆ เพราะว่ามันเปลือง เอส พี นะครับ ผมว่ามันผมไม่จำเป็นต้องใช้ เอส พี เยอะขนาดนั้น เนี่ยมันจะขึ้นทีละเนี่ย เอส พี ป่ะ เอ สามสอง จริงๆ ผมใช้แค่เลเวลเลเวลสิบเอ็ดก็น่าจะตายตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยการใช้สายการเล่นสาย ที เอส เนี่ยนะ ข้อดีของมันคือการที่เราสามารถทำ one hit kill ได้ การทำ one hit kill เนี่ยมันจะทำให้เราประหยัด stamina นะครับ มันจะใช้ stamina น้อยกว่าการที่เรายิงปกตินะ <coughs> เพราะฉะนั้นการฟาร์มก็เลยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับ แล้ววันนี้ผมด้วยความที่ damage ตรงเนี้ยของผมอ่ะมันเกินมาละเกินมาการพอสมควร ผมเลยกดแค่ธาตุก็พอนะครับนะถามว่าอาหารและอาหารกินอะไรอาหารผมกินลด delay นะครับ ผมกินลด delay เพราะว่าปกติเนี่ย ข้อเสียของสาย ที เอส เนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือ skill นะครับ skill มันจะ delay หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า วิ ซึ่งเนี่ยพอกินอาหารไปแล้วมันจะลบ ยี่สิบ วิเห็นไหมครับ แต่ว่า ถ้าตอนตอนที่มันเป็นแบบแรกๆเป็น double stun เนี่ยมันคือมันจะไวมากเลยเห็นปะมันสามารถยิงได้เร็วๆแต่ข้อแต่ความคือเราได้ความแรงมาแต่มันก็จะ delay นะครับ นะข้อเสียก็คือตรงนั้นเอง แต่สายถามว่าสายสายนี้สายนี้ สาย ที เอส เนี่ย ยังไงสาย ที เอส จริงๆของที่สวมใส่นะครับ เออผมขอเคลียร์ก่อนนะ ของที่สวมใส่สาย ที เอส จริงๆนะครับก็คือ จริงๆควรใส่เป็นเจาะเกราะทั้งตัวนะครับ เอ่อผ้าคลุมเจาะเกราะนะครับอันนี้พอดีผมยิงตายแล้วนะครับผมก็เลย มาใส่อันนี้เพื่อให้มันได้ อี เอ็กซ์ พี จ็อบเพิ่มอีกนิดนึงซึ่งจริงๆผมมาฟาร์มเงินเฉยๆไม่ได้คิดมากอะไรนะครับก็แต่ใส่ไปมันก็เพิ่มค่าอื่นด้วยแหละก็โอเคได้ใส่นะครับไม่ได้ถึงขนาดไอ้นี่ แต่ว่าถามว่ายิงแรงขึ้นไหมเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เท่าไหร่แปดแปดสี่เจ็ดเก้านะ ดูนะแปดแปดสี่เจ็ดเก้า ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม ขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ การที่เราใส่เจาะเกราะเพิ่มเข้ามามันก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นแต่ว่าถ้าไปยิงมอนที่มันไม่มีเกราะก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ นะก็ประมาณนี้แต่ว่าผมยังไงผมก็ยิงตายอยู่แล้วผมก็เลย ใส่อันนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะ ก็ส่วนอันนี้ก็ใส่เป็นแหวนตีไกลดีกว่านะครับโจมตีไกลดีกว่าผมว่า ในความคิดเห็นส่วนตัวผมชอบผมชอบมากกว่าที่จะใส่เจาะเกราะที่ใส่ อ่ารถรถโรซ่าใช่ไหมจำชื่อผิด นะ จริงๆผมก็มีแหละแต่ผมไม่ได้ใส่ใส่อันนี้ยาวๆไปนะครับ ส่วนเสื้อก็เหมือนกันครับสองสายนี้ใส่เหมือนกันคือไทย นะครับตีขึ้นสามก็ได้ attack เพิ่มอีกพอดีอันนี้ผมตีออฟแมวติด critical damage นะครับ มันก็เป็นตัวเดียวกันแหละไว้ตอนเล่น ADL นะ อืมแล้วก็ ส่วนแหวนนี่จริงๆทุกคนจะเปลี่ยนอย่างอื่นอะที่ใส่โกฟหรืออะไรเงี้ยแต่คือ ช่วงนี้ คือผมยังไม่ยังไม่อยากทำอะยังทำอย่างอื่นไม่เสร็จนะผมก็เลย ยังไม่ทำประดับแค่นี้เองนะครับจริงๆก็บางคนก็จะไปใส่โกฟหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ใส่ ADL ก็มีแฟรี่มาทอมอะแฟรี่นะครับก็โอเคช่วยได้อยู่ อ่ะแต่วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ที เอส สายสาย สาย ที เอส เนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หมวกใบนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าสาย ที เอส เนี่ยมัน มันเป็นการใช้ Attack นะครับ อ่าการใช้ Attack เพราะฉะนั้นการที่ มันจะมาใส่ไอ้เขาเหมือนใส่ ADL ไม่ได้นะ เขาอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ เอ้ยเขาอยู่ไหนอะ อ๋อเขาอยู่นี่ ผมมาใส่ไว้ช่องนี้ เพราะมันลก เนี่ยเขาเขาคือเขาเนี่ยมันจะบวกแค่ crit rate ห้านะครับ แล้วก็ crit damage แปดแล้ว all stat สองถือว่าดีมากถ้าเล่น ADL นะครับ เป็นหมวกที่ดีที่สุดของ ADL มั้ง แต่ว่าถ้าเล่น TS เนี่ย สายผมว่าอันเนี้ยใบเนี้ยน่าสนใบเนี้ยทำง่ายแล้วก็โอเคนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนมากส่วนมากของสาย skill เนี่ยดูง่ายๆมากเลย คือหลักๆ คือพยายามเพิ่ม Attack Base Attack เพิ่ม Base Attack แล้วก็ Ignore Defense อย่างเงี้ยนะครับ Ignore Defense นี่ผมไปซื้อมา เพิ่งทำเสร็จนะ Ignore Defense แล้วก็ มีอะไรที่มัน Ignore อีกวะ จริงๆ นี่อ่ะอีกอย่างลืมพูดถึงหมานะครับ skill หมานะครับ พยายามรี skill นี้ให้ได้เก้าหรือสิบนะครับ เพราะมันจะได้อีก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะ สายนี้ค่อนข้างจะมีความสามารถในการฟาร์มสูงนะครับ เพราะว่า ผมบอกเลยว่า เรื่องแย่งที่เวลกับนี่ ถ้า ผมจะหงุนผมจะรู้สึกว่าผมจะเป็นรองแค่น่าจะเป็น snipe สาย trap แต่ snipe สาย trap ก็ไม่ใช่ว่าไวกว่าผมนะ snipe สาย trap ก็เพราะว่า skill เราอะ skill สายเนี้ยจะเป็นการยิงเข้าที่ตัวเลยนะครับ คือ deal damage ใส่ตัวไปเลย มันจะไอ้นี่กว่าแต่ snipe สาย trap อะมันไม่ใช่การ deal damage ใส่เลย landmine ป่ะของเขาถ้าผมจะไม่ผิดน่าเป็นน่าใช่ คือเขาจะเป็นการวางวาง trap ลงที่พื้น แล้วมอนอยู่จุดนั้นพอดีแล้วระเบิด มันจะวางระเบิด แต่ของเราจะเป็นปึ๊กโดน ปึ๊กโดน ปึ๊กโดน เรา damage เราจะไวกว่า ถ้าออก skill พร้อมกัน เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ kill ตัวนั้นสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะฟาร์มค่อนข้างไว แล้วด้วยความที่เรามี skill เนี่ย ของตกเห็นไหมครับ มันจะมีที่กดโซ่อยู่เป็นสองชิ้นใช่ไหมเห็นไหมนี่สี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีสี่ติดมาด้วยตะเกีย เดี๋ยวดูแล้วกันนี่คือ skill ล็อบนะครับเห็นไหมมาสี่สี่ ถ้าติดขึ้นมาก็สี่ชิ้นนะครับทำให้เราได้ของไวขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้ อย่างแรกที่คุณควรจะทำก็คือ base attack นะครับ แล้วแต่ว่าต้องเข้าใจนะว่ามันใช้ เอส พี เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นทำ เอส พี discharge เก็บไว้มั่งก็ดีนะครับ แล้วก็กินพวก worm dip พวกนี้ก็ ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ มีไว้อุ่นใจนะ ก็ ส่วน status เอามาคุยเรื่อง status กันบ้าง status สายเนี้ย คือต้องบอกก่อนนะ บอกก่อนนะ ตัวเนี้ยผมเอาไว้ฟาร์มเฉยๆ แล้วเวลาผมฟาร์มผมมีแมวตามมาด้วยนะครับ ต้องมีต้องมีวาซาวูนะครับ ตามมาด้วย ผมถึงอัพอย่างนี้ได้ เพราะว่า คือเราไม่มี เอ จี ไอ เลย ผมจะโดนตีตลอดเวลานะครับ ผมเพราะฉะนั้น DEX เก้าเก้าอย่างเรารู้อยู่แล้ว เราเอามาทำให้มันแรงขึ้น แต่ว่า ไอ้นี่ครับที่น่าสนใจคือตรงนี้ ที่น่าสนใจคือผมอัพ INT เพราะว่าผมต้องการ Max เอส พี นะครับ ต้องการ Max เอส พี ที่เยอะ แล้วก็ เอส พี Recovery ที่เยอะขึ้นกว่าปกตินะครับ คือถ้าเป็นคนที่มาเก็บเลเวลหรืออะไรเงี้ยเขาจะอัพนี่ก็ได้ครับ อัพ DEX เก้าสิบเก้า แล้วลง เอ จี ไอ แปดสิบห้า อันนั้นก็ได้ไม่ผิดนะครับ นะ แต่ว่ามันจะเจอปัญหาช่วงที่ถ้าเรา Max เอส พี น้อยๆเนี่ย บางทียิ่งถ้าเป็นช่วงบางคนที่แบบว่ายิงไม่ตายแล้วต้องอัด skill TS ไปอยู่ที่เลเวลยี่สิบ ซึ่งมันจะยิงทีนึงใช้ สี่สิบ กว่านะครับ บางที เอส พี อาจจะรีไม่ทันนะครับ หรือ Max เอส พี แบบรีไม่ไม่ทันที่ยายาจะเด้งหรืออะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอัพเป็น DEX INT เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะนะครับ ไว้ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะ นี่คือเหตุผล แต่ถ้าเป็นสายอ่าถ้าเป็นสายเขาเรียกว่าสาย ADL สาย ADL ก็จะเป็น status อีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็นผมจะไว้เฉลี่ยที่ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ห้าสิบไปลายๆนะถ้าเป็นอีกแต่หนึ่งอยู่ที่ status ผมก็จะรีไปเรื่อยอ่ะ การฟาร์ม TS ให้มันประหยัดประหยัดเนี่ย ผมจะดูว่าผมฟาร์มที่ไหน อย่างแรก อย่างแรกคือผมแนะนำว่าต้องมีหนังสือนี้ก่อนนะ จะช่วยได้เยอะเลย อันแรกคือเราจะรี status ตัวเองไว้ ตอนที่เราไม่มีค่า ตอนที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี rune รี rune แล้ว รีนังรี skill แล้วอะไรเงี้ย นี่คือที่ผมรีไว้ แล้วเราก็ save ตัวเปล่าๆเราเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็คือตอนเป็นสาย ADL เนี่ย สาย ADL แล้วก็สายนี้เป็นสาย TS นะครับ สาย ADL เนี่ยความแตกต่างกับสาย TS คือสาย ADL จริงๆ rune มันก็มีช่วยช่วยแบบระดับหนึ่งอะครับ มี rune แบบมีช่วยก็อัพอัพไปเรื่อยอะเอาจริงๆนะ อย่างน้อยก็มี attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ต้องอัพ และที่ที่สำคัญอย่างนึงก็คือ crit damage นะครับ crit damage สาย ADL นี่ crit damage รู้สึกจะมีสูงสุดที่ห้า ที่ห้าหรือเอ้ยประมาณสิบมั้งเนี่ยสองจุดห้าแล้วก็มีสองจุดห้าอ่ะสองจุดห้าอะไรพวกเนี้ย เนี่ย นี่คือของสายของสายเนี่ยนะครับ ของสาย ADL แต่ว่าสาย ADL อ่ะ มันค่อยๆอัพได้ แต่ว่าสายที่สำคัญจริงๆคือของสายนี้ครับ ของสายไอเนี่ย TS เนี่ย มันจะมีปัญหาคือมันใช้ rune เยอะมากนะครับ คือ rune เนี่ยมันจะมา มันจะอ้อมโลกมากเลย ถ้าอยากถ้าอยากจะแบบอยากประหยัดนะ มันจะอ้อมอ้อมอ้อมล่าง อ้อมล่างแล้วกลับมาขึ้นขวาอีกทีหนึ่งเพื่ออ้อมมาเอาอันนี้นะครับ เนี่ยแปดบวกแปดเปอร์เซ็นต์มันจะมีหมดห้าจุดครับแปดเปอร์เซ็นต์แปดถึงแปดสองหกสามยี่สี่อ่ะยี่สี่แล้วเราก็ตัดปึ๊บแล้วยี่สี่แล้วนะครับ แล้วก็วนรอบอ้อมนี่มาแล้วก็อ่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ อันนี้ แล้วอันนี้อีกจุดหนึ่งครบนะครับนะ แล้วที่เหลือถามว่าเอาอะไรก็พยายามเก็บ Attack ให้ได้ แล้วก็เก็บ Attack ให้ได้ แล้วก็เริ่มเริ่มเก็บพวกแบบว่ายิงไกลเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อ มีอะไรกัน อันเนี้ยอันนี้ก็น่าเก็บนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บเลย อย่างเมื่อผมใส่แล้วอย่างบวกแปดเปอร์เซ็นต์บวก mastery บวกอีกแปด อ่ะ นะครับก็เป็นพวกแบบ พวก mastery นะครับของไอ ก็ช่วยให้แรงขึ้นได้นะครับเพราะมันบวก base attack นะครับแต่ว่า ถ้าถามว่า skill ตอนปลดแล้วอัพอะไรได้อีกที่บวกความแรง บอกก่อนเลยว่า skill นี้ไม่ช่วยนะครับ skill นี้ไม่ช่วยถ้าเป็น ADL ต้องอัพ skill นี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นของสาย TS เนี่ย มันจะไม่อัพเพราะว่า skill เนี้ยมีผล Double Stomp ยังมีผลแต่ Triangle Shot ไม่มีผลเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ สายนี้ถ้าจะขึ้นได้พอขึ้นมันขึ้นแบบขึ้นเสร็จอัพนี่ยี่สิบมันก็ไม่มีอะไรแล้วอะเอาจริงๆนะ คือถ้ามีก็มีอะไปอัพเนี่ย skill เนี้ย สิบห้ามันจะบวก move speed อีกห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ดีขึ้นมาแล้วก็บวกฟรีขึ้นมาอีกก็ถือว่าดีครับเอาไว้ เอาไว้หลบมอนอะไรได้นะเวลาไปฟาร์มอะไรเงี้ยอืมแต่เวลาขึ้นหอผมแนะนำเป็น ADL มากกว่าเพราะว่าสายนี้มัน ผมยังรู้สึกมันช้ากว่า ADL อะในความคิดผมนะ อืม ถ้าเรายังทำเจาะเกาะได้ไม่ไม่เก้าสิบหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ สำหรับผมนะ ก็ประมาณนี้ข้อดีของสายเนี้ยผมให้ความรู้สึกว่าเป็นการฟาร์มที่ดีที่สุดอะ ถ้าเราทำ one hit kill ได้นะ มันจะเป็นการฟาร์มที่ดีที่ดีที่สุดในของในในในที่ตั้งแต่ผมเล่นมาละจากประสบการณ์นะครับ ก็ แล้วแต่ลองคิดๆเอาละกันว่า จะเล่นสายไหน ถ้าให้ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นการเก็บ การเก็บเลเวลหรือฟาร์มขยะ ผมให้สาย TS นะแต่ว่า ADL ก็ได้ ADL มันจะมันจะได้การยิงธรรมดาติด Finisher แล้วมันก็จะมีโอกาสได้เงินเพิ่มขึ้นตัวเราประมาณห้าสิบกว่านะครับเป็นโอกาสการเพิ่มเงินอันนั้นก็ถือว่าดี ฟาร์มก็คือเลือกเอาละกันว่าจะแบบไหนมันก็มีได้อย่างเสียอย่างนะ อันนี้ ADL อาจจะขยะน้อยกว่าหน่อยนึงแต่ว่าได้เงินได้เงินเป็นเงินสดเยอะกว่า ส่วนอันนี้อาจจะขยะเยอะกว่าขยะเยอะกว่าแต่ก็ต้องเปลืองเงินการที่ต้องพยายามเก็บสะสม เอส พี ชาร์จให้มีเก็บไว้ระดับหนึ่งแบบ งั้นมันจะไม่พอใช้นะครับแล้วก็ส่วนเวลาขึ้นหอผมให้ ADL ดีกว่าเพราะว่า ADL สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้ดีกว่าอันนี้กว่าจะรอดีลง delay กว่าจะยิง skill แล้วคือตอนเราขึ้นหอเราต้องกินอาหารบวกบอสอยู่แล้วไงแล้วคือ หนึ่งจุดห้า วิกว่าจะยิงได้ทีหนึ่งมันมันก็ช้านะครับแล้วยิ่ง defense พวกระดับบอสค่อนข้างแบบหลายร้อย หลายหลายร้อยอะประมาณหกร้อย up up อะนะเพราะฉะนั้นการที่จะยิงด้วย skill ให้เกิดความแรงสูงอะยากมากนะครับสู้การยิงแบบ critical ที่เป็นการเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าเพราะฉะนั้น การขึ้นหอผมให้เครดิตใส่ ADL มากกว่าแต่ ADL อ่ะต้องเข้าใจนะว่าอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับ Hunter คุณไม่สามารถเทียบกับ Hunter หรือ Sniper ได้ เพราะว่า cri เขาจะแรงกว่า passive เขาโกงมากๆ ยิ่งตอนเขาปลดล็อก สี่สิบ เนี่ย โกงมากๆ โกงบรรลัยเลยนะ คือ skill เขาแบบ ราชาแห่งการยิงไกลสาย ADL แบบตัวพ่อเลยอะคือคุณไม่มีทางไปสู้เขาได้อยู่แล้ว เพราะงั้นอย่าเอาตัวเองไปเทียบ คือถ้าของคุณทำให้คุณยิง cri ได้แสนหนึ่ง เขาสามารถยิง cri ได้สองแสน เออ คือง่ายๆว่าถ้าของเท่ากันอะ ADL ของ Hunter แรงกว่า แน่นอนนะครับ แล้วก็เพราะว่า passive เขามีช่วยเยอะกว่าเรานะครับ คือ ADL ของเราเป็น ADL แค่ พออะลุ่มอล่วย ใช้งานได้แต่ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ ต้องเข้าจำใจไว้ก่อน แล้วก็อ่าเรื่องขึ้นหอผมให้ไอ้นี่ละเรื่องล่าบอส เรื่องล่าบอสผมให้ ADL เหมือนกัน ผมคิดว่าการทำ damage บอสมันก็เหมือนการขึ้นหอแหละ defense หรืออะไรมันเยอะมานั่ง skill อย่างเงี้ยมันไม่ทันกินนะ ไม่ทันกินแล้วคือเจาะถ้าเจาะเกราะไม่เยอะเนี่ยมันจะเบามากนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้อย่างเสียอย่าง เพราะฉะนั้นควรมีหนังสือเก็บไว้ re skill ไป re skill มา แต่ว่าปัญหาคือของในตัวมันอยู่ที่ว่าเราจะเน้นไปทางไหน ถ้าเราเน้นไปทางเจาะเกราะเราเน้นทาง TS เนี่ย ของเราจะออกไปทางเจาะเกราะ แต่ถ้าเราเน้นไป ADL ของเราจะกลายเป็นของเราจะกลายเป็น R ใส่คิ ซึ่งเราอาจจะไปซับอาจ switch class ไปเล่นอ่าอาจ switch class ไปเล่น Hunter ได้ ผมก็สวิตช์ไปเล่น Hunter ได้นะ นี่ แต่ เก็บ job อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนลงหอเอา Hunter ลากน่าจะไวกว่า แต่ว่าของผมมันไปทาง TS มากกว่า ผมก็เลยอาจจะไปไปไม่สุดสักทาง เพราะว่าผมรอคลาสต่อไปอยู่นะ วันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับ สายทั้งสองสายนะ ที่มาพูดให้ฟัง ก็อาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะ พอดีเป็นช่วงเวลอยู่แล้ว ลองอัดคลิปดู นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับ